มาจอดที่ตำหนักอาจารย์นอตตี้แต่เช้าเลย โอ้น่าจะเป็นคันแรกนะคะที่มา นี่ สองทะเบียนรถนะทุกคน30โอ้ออกไปเมื่อวานนี่เองนะทุกคน
ถูกงวดที่แล้วก็ถูกงวดนี้ก็ซื้อ
โอ
อ่า
้
อืม
ถูกตอนแรกถูก3งวดติดแล้วก็
อ่า
มาเว้นงวดนึงแล้วก็มา2งวดติด
อ่า อืม
โอ้
งวดที่3 งวดหน้า
อืม
โอ้
นะฮะรถทัวร์ประมาณ50คนค่ะมาทอดถวาย
50 กว่าคน
50 บาท
แล้ว
โอ้3 ตัว
603 ออกไปแล้ว
79 79
โอ้ถูก 79
แล้วก็ถูกลอตเตอรี่3ใบ
ถูกลอตเตอรี่อีก3ใบโอ้โห
79อีก3ใบ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ บรรยากาศนะคะหลังจากที่ เลขออกเนาะ นี่วันที่1มีนานะคะแล้วก็มาที่ตำหนักนะคะมาถึงสุดตกใจนะคะนี่ มีรถทัวร์นะคะ มาจอดที่ตำหนักอาจารย์นอตตี้แต่เช้าเลย โอ้น่าจะเป็นคันแรกนะคะที่มา นี่ สองทะเบียนรถนะทุกคน30โอ้ออกไปเมื่อวานนี่เองนะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในตำหนักกันนะคะ โอ้เต็มตำหนักเลยทุกท่าน
คุณแม่ล่ะคุณแม่ได้ยังคุณแม่ไหน
โอ้โหนุ่นทุกคนดู
ศูนย์
ได้ศูนย์แล้วอันนู้น558สวยมาก
คุณแม่ลงคุณแม่ถูกกี่งวดแล้วครับนี่
ถูกงวดที่แล้วก็ถูกงวดนี้ก็ซื้อ
โอ
อ่า
้
อืม
ถูกตอนแรกถูก3งวดติดแล้วก็
อ่า
มาเว้นงวดนึงแล้วก็มา2งวดติด
อ่า อืม
โอ้
งวดที่3 งวดหน้า
อืม
โอ้ งวดที่ 3งวดหน้าได้เลขมาจากไหนคะคุณแม่
อืม
อ๋อก็เลขทะเบียนรถเลขบ้านเลขอะไรเลขในตัวบ้านนั่น
อ๋อ
เลขโอ้
แหละ
นี่มาจากที่ไหนกันคะ
ยจุดหลายอันจังนี่ เอาตัวไหนเป็นหลักนี้นี่
มาจากปทุมธานีค่ะ
ปทุมธานี
ค่ะ
แต่ละคนของใครของมันไปเลยเนาะ
มากี่คน
คลอง4
คลองสี่
ของใครของมันไปเลย
ลำลูกกาค่ะ
อ๋อมากี่คนกันคะ
มาประมาณนะฮะรถทัวร์ประมาณ50คนค่ะมาทอดข้าว
50 กว่าคน
42
ป่าค่ะ
อ๋
42
ค่ะ
อ
มาทอดประปาวัดโนนสะอาดค่ะ
อืม
อ๋อค่ะบ้านโนนสะอาด
วัดโนนสะอาด ค่ะ
ค่ะ
732
ใครได้โชคเยอะที่สุดคะงวดนี้
วันนี้เหรอนี่
ค่ะ ฮะคนนี้เลยเหรอคะ
603ออกไปแล้ว
150 บาท
โอ้ 3 ตัว
603ออกไปแล้ว
79 79
โอ้ถูก 79
แล้วก็ถูกลอตเตอรี่3ใบ
ถูกลอตเตอรี่อีก3ใบโอ้โห
79อีก3ใบ
ค่ะ
ควรไม่ได้
คนดวงนี้คุณแม่จุดเลขทูปหรือยังคะ
จุดแล้วค่ะ
ได้ตัวไหนคะแม่
ตัวนั่นน่ะ 558 ค่ะ
555 ของเขา 558
อ๋อ 558เหรอคะ
558เลขสวยนะคะ
ไหน558
558
ค่ะข้างบน นั่นน่ะ558
558ค่ะ
อันนี้ศูนย์เลยน้องดู
ต่อแล้วก็
แปดตา
ให้30261
ทางกันมาบอกข้างล่าง03 เห็นไหม
ครับ
ปีที่แล้วอ่ะ
บีดีก็ออกดิ
ปีนี้ออกอีก
ครับก็
ต้นปีแล้วนี่ออกแล้วเนี่ย
03นี่603งวดนี่
03มาแล้วไง
แล้วก็อายุคุณตา 79
ก็03ก็หน้ามาจะออก ก็ได้
โอ้อายุ
งวดนี้มั่นใจ 109
109
บ้านเลขที่เราเลย109เนี่ย
109เอา
เอาแล้วตรงกับบ้านเลขที่
มา
บ้านเลขที่เราเลยนะเนี่ย109เอาไหมเอาไหมเอาจะได้เก็บไว้ให้
ยูทูบช่องไหนลูกไป79 50
โอ้คุณแม่ท่านนี้ก็ถูก 79
คนละงวดเลยทำบุญดีเองใน
50 บาท
โอ้ทำไมถูก79กันเยอะจังคะ
79นี้ไปสุพรรณพระอาจารย์เขียนมาให้
โอ้ได้เลขมาจากสุพรรณ
ถูก 50บาทจากสุพรรณ
ได้การยกคันรถเลยเหรอคะ
ไม่
ไม่มีครับมีแต่เจ้านายครับ
ถูกกันแค่ แม่คนเดียวไปกัน 3-4 คนไปสุพรรณ
อ๋อค่ะ
เอาได้
แล้ว
วัดป่ามะม่วง
1
อ๋อค่ะคุณแม่
สามชุก
ไหน
ท่านนี้ก็ถูก
เอ้ยจริงผมก็ยิงเนี่ย
แสดงว่าที่มากันวันนี้ส่วนมากก็มีแต่คนโชคดีถูกกัน
ถูก ลอตเตอรี่
เยอะ
พี่คนสวยนี่ก็ถูกลอตเตอรี่เนี่ย
ฮะ
พี่เล็กคนสวยก็ถูกลอตเตอรี่2 ใบ
โอ้พี่คนสวยคนนี้
ครูยุพิน ก็ถูกใบหนึ่ง
โอ้คน
นั่น
ถูก 79เต็มเลยวันนี้
พี่คนนี้ก็ถูกใช่ไหมคะ
จ้ะ
79 79
ถูกลอตเตอรี่ 2 ใบโอ้สอง
ค่ะ
ถูก 79 เต็มเลย
ตัวหรือสามตัวคะ
สองตัวค่ะ
โอ้
ถูก79 เต็มเลย
ถูกสองตัว
79
ครูยุพินถูกใบหนึ่ง
number
โอ้มีแต่คนดวงดีเนาะที่มา
จ้ะ มีคนดวงดีถูก79เต็มเลย
ค่ะ
อันไหนว่า
ค่ะ
ถูกวิ่ง
ผิดเขายกเลิกไปใช่ไหม
ฮะ
ล่างบน
โอ้คุณแม่ถูกวิ่งล่างบน
ถูกวิ่งหกวิ่งเก้าล่าง
โอ้ คุณแม่ทำไมมั่นใจ6 กับ 9คะงวดที่แล้ว โอ้
<laughs> วิ่งน้อย
ได้เลขมาจากไหนคะถึงมั่นใจ
เอา
มั่นใจโอ
ตก้ลง
เป็นเลขของคุณแม่เอง
เงินยอดกฐินยอดพระป่ายังไม่รู้เนาะ
โอ้
ยังจ้ะยังค่ะยัง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรยอดกฐินยังไม่รู้แต่ว่าเอาเลขที่
นี่กำลังยืนรอลุ้นนะคะเลขทูบกัน
บรรดาคุณแม่ที่ว่าดวงเฮงๆกันก่อนว่าตัวไหนที่น่า
ด้านหน้านั้นก็จะเป็นเลขทูบของคุณแม่ที่มารถทัวร์
สวยที่สุดอ่ะเลือกมาตัวหนึ่งเอาของคุณแม่เลย
สวยที่สุด
กันนะคะ
ค่ะ
ของหนู
ทัวร์
มาทัวร์กัน
จุดทุกคนเลยไหมคะเนี่ย
082
ทุกคนของใครของมัน
8082 ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่า
ของใครของมันดวงใครดวง
จ้ะ
มีตัวไหนกันบ้าง
มันเนาะ
ลงใครลงมันลงใครลงมัน 2 2อะไรไม่รู้เนี่ย
ค่ะ นี่นะคะ
จะเป็น223บ้างหรือ 224เนี่ย
ไหนบอกมา เอาตามนี้เลยครับด้วยนี่ นะ
ของไอ้42อีกตัวอะไรไม่รู้นะนี่
มีของเรานะนี่นะ รถทัวร์
เราโผล่แล้วโผล่แล้วตัวพี่เตะพี่แอ๋วเนี่ย
นะ นี่นะครับ ทั้งหมดแต่ว่าตัวนี้จะเป็นของคุณแม่ที่ดวงเฮงที่สุดก็คือ
ของหนูอันนี้ล่าสุดอันนี้
558แล้วกันอ่ะเนาะตัวนี้มั่นใจแล้วเมื่อสักครู่
421 เปล่า 1บอกเราอ่ะไม่รู้อะไรเนี่ยดูอยู่
น้อง อ่ะนะครับประมาณนี้เนาะ งานห้องอะไรน้องแล้วครับ
ไม่โผล่เลย
เราเดินมาหาเรามาบอกว่า
023 นี่
สามเหรอสามเหรอข้างล่าง
023เนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ถูก
จุดทุกคนนะคะเดี๋ยววันที่16มีนา ลุ้นกันว่าใครจะดวงเฮงออก3ตัว2ตัวตรงๆ
ของป้ามัน008อะไร084นะเนี่ย
ยัง
081ค่ะ
ประเดิม
081โอเคหนึ่งตามมาทุกงวด
โอ้ 081
หนึ่งไม่ใช่ สี่น่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาพอแล้ว
081 ใช่ใช่
11 ค่ะ
ตามมาทุกงวด
ของคุณพี่081ของคุณพี่เหรอคะ
480ค่ะ
อ๋อ480โอ้มี8ทุกคนของคุณพี่ท่านโน้นเหรอคะเลขอะไรคะ
ยังค่ะยัง
ของอะไรอะไรพี่
อ๋อกำลังจุดอ๋อ
เพิ่งจะ 45อยู่
45 โอ้แล้วอีกตัวหนึ่ง
ของตะแก้ว 02 เนี่ยนี่เป็น 022 427ป่ะ
พี่อ้อยอะไร 427
โอ้ 427
โอ้ยออกไอ้ร้านเมื่อคืน
ออกไปแล้วเมื่อคืน
ออกเมื่อคืน
โอ้27
ออก27ไปแล้วเมื่อคืน
ออกลาวใช่ไหมคะ
ซื้อ50 บาทนะของแอล
22 นะ
727เนาะเมื่อคืน
ใช่เราก็ถูก 27
64อะไรไม่รู้
โอ้
เมื่อคืน
หมานลาวอีก
ถูก 67ด้วย
โอ้โหทั้งบนทั้งล่าง
627ไปซื้อรัฐบาล 427
โอ้โหมีแต่คนดวงเฮงนะคะที่มาวันนี้
อันนู้น 372
ซื้อ79ถูก79 ถูกลอตเตอรี่ 79
โอ้
732
ถูกลอตเตอรี่ด้วย โอ้โห
022 022 ใช่
รถทัวร์คันนี้มาด้วยคนดวงเฮงยกคันรถทัวร์เลย
ของแอล46อะไรไม่รู้อ่ะ
ยัง
แสบตา
6 4
6 4
เนี่ยข้างล่างเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ของเรา081งวดนี้ตามนะ
081เนาะ
ใช่
โอ้
081
ใครได้เนาะ022
อันนี้มัน22
ค่ะ 22
22 อะไร
ยังไม่หมดค่ะแม่อันนี้
คืน
แล้ว ระหว่างที่มาเนี่ยมีใครฝันดีไหมคะ
8
คืนนี้นอนที่บนรถไม่ได้ฝัน
ฮะ
ไม่ได้ฝันเลย
648
โอ
648
นั่งบนรถมาเดินทางมาตามคืนค่ะ
ฮะ โอ้
648
ทัวร์สายบุญแบบนี้เหรอคะแม่โอ้
ใช่
ใช่ใช่648อันนู้น 6165
ค่ะอืม โอ้โห
อะไรเนี่ยน้องดูดิ
ทูบกันอยู่นะครับ
ฮะ
22อะไร
ยังไม่เห็นเลยค่ะแม่โอ้ ทำไมคุณแม่สวยจังเลย <laughs> คุณแม่เท่าอายุเท่าไหร่นะคะ
คุณแม่เหรอ 74แล้ว
ค่ะ 74เหรอคะ
74
74อู้คุณแม่ยังหน้าผ่องสวยเลยนะคะ
เออใช่
เนาะ
หน้าเขาไม่มีกะ
ใช่คุณแม่สวย
อันนี้ 2อะไรเนี่ย
ฮะอันนี้211ค่ะ อันนี้ 211
จ้ะ มาด้วยกัน
211
รถทัวร์ใหญ่นะใช่ไหมครับ
รถทัวร์ใหญ่
รถทัวร์
ใหญ่ค่ะใหญ่จอดอยู่นี่
ครับ
นี่นะเจ้าของรถทัวร์
ของแอลเหรอ648
648
แน่แน่แน่
เนี่ย648
จะถ่ายอยู่
ไอ้น้อง
เขากำลังส่องนะคะเลขทูบ
เออ ของแม่สี่
9 จริงๆ
ของแม่459
459งวดหน้าของอาจารย์นอตตี้ก็ให้9นะคะ
เนี่ย
จ้าจ้า
เฮ้ย
ชอบอยู่เนาะ
โอ้ชอบเนาะแม่สวย
ชอบ
9
959ไม่ใช่ 956
นะ
459
959
เนี่ย
459นะคะของคุณพี่ท่านโน้นเนาะ
เนี่ย เนี่ยอะไร
โอ้959ของใครคะน่ะ
427
959ของคนนี้
โอ้ของคุณพี่
หนอ
959
เนี่ยวันนี้ไม่ใช่
โอ้เลขหามสวย
558หรือเปล่า 558 559เจ๊
โอ้โห
เลขใกล้เคียง558
959
959เลขใกล้เคียงเลขใกล้เคียงเห็นไหมเฮ้ยจะมีใครถูกมั้งกันนะ
โอ้คุณแม่รักกรีดลั่นเลย ชอบไหมคะ
558
ชอบไหมคะ959ชอบเลยเนาะ
สวยมากเลย
สวย
มันออกเก้ามาตัวเดียวก็ชอบ
ของหนูมัน
โอ
แล้วอ่ะ
้
081 นั่นนะ
ขอให้มี 9เนาะ
081
อ๋อตรงนี้ออกหลายตัวเกิน
โอ้โหลุ้นกันนะคะใครจะดวงเฮงกันเนาะงวดวันที่16มีนา2567นะคะ ลุ้นกันวันนั้นนะคะใครจะเฮงกว่ากัน
มาลุ้นกันอ่ะ
<laughs> อาจจะได้เหมารถทัวร์มาอีกกันเนาะแม่เนาะ
พอขึ้นเก้ามาตัวเดียวก็
232
โอ้ 232เนาะแม่
ดีใจแล้วอ่ะ
ค่ะ อ่ะโอเคค่ะทุกท่านเนาะนี่ก็เป็นทัวร์นะคะของคนดวงเฮงนะคะจาก ทัวร์มาจากนครปฐมนะคะ
เดี๋ยว
ก็เมื่อกี้ก็ส่องเลขทูบนะของแม่ๆนะคะที่มารถทัวร์คนดวงเฮงกันเนาะ ถูกกันเกือบยกคันรถทัวร์เลยนะคะถูก79กันนะคะทุกท่าน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ